สารพันธรรมชาติPODCAST
สวัสดีครับ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา ได้เกิดโศกนาฏกรรมทางธรรมชาติครั้งใหญ่ที่รัฐอุตตราขัณฑ์ ทางตอนเหนือของประเทศอินเดีย เมื่อปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเมฆระเบิด หรือ Cloudburst ได้ถล่มลงมาอย่างรุนแรงสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับหมู่บ้านดาราลี ในเขตอุตตรากาชี ซึ่งตั้งอยู่กลางหุบเขาหิมาลัย คำว่าเมฆระเบิดคือคำอธิบายปรากฏการณ์ฝนที่ตกหนักอย่างสุดขีดในพื้นที่จำกัดและในเวลาอันสั้น สำหรับเหตุการณ์ที่หมู่บ้านดาราลี มวลน้ำมหาศาลได้เทลงมาราวกับฟ้าแตก ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และดินโคลนถล่มตามมาในทันที กระแสน้ำที่เชี่ยวกรากซึ่งเต็มไปด้วยดิน หินและซากปรักหักพัง ได้พัดเข้ากลืนกินทุกสิ่งที่ขวางหน้า ทั้งบ้านเรือน โรงแรม และเส้นทางคมนาคม ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศ ภาพที่ปรากฏคือความเสียหายรุนแรง เปรียบเสมือนทั้งหมู่บ้านถูกพัดหายไปกับสายน้ำในชั่วข้ามคืน มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วหลายราย และที่น่ากังวลคือ ยังมีผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งคาดว่าอาจติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังที่ทับถมกันอยู่ ขณะนี้ปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยกำลังดำเนินไปอย่างเต็มกำลังและแข่งกับเวลา กองทัพอินเดียและทีมกู้ภัยเฉพาะทางได้ถูกส่งเข้าไปยังพื้นที่ประสบภัยแล้ว แต่การทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่เข้าถึงยาก และเส้นทางที่ถูกตัดขาด มีการนำเทคโนโลยีอย่างโดรนบินสำรวจ และใช้สุนัขดมกลิ่นเข้าร่วมในภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิตที่อาจยังหลงเหลืออยู่ ทุกฝ่ายต่างเร่งทำงานด้วยความหวังว่าจะพบผู้รอดชีวิตเพิ่มเติม เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความรุนแรงของสภาพอากาศสุดขีด ที่ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายเชื่อว่า มีความเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภาวะโลกร้อน ซึ่งทำให้ปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งและรุนแรงขึ้นทั่วโลก โศกนาฏกรรมที่อุตตราขัณฑ์จึงไม่ใช่เพียงแค่ข่าวจากต่างประเทศ แต่ยังเป็นสัญญาณเตือนมาถึงทุกภูมิภาค รวมถึงประเทศไทย ให้เตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันได้ทุกเมื่อ
สารพันธรรมชาติPODCAST